เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คั่วงาขาว 65 กรัม งาดำ 65 กรัม กุ้งจะคั่วไปพร้อมๆกันเลยเนาะ จนให้เขาเหลืองอะค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยพักไว้ เราจะใช้ไข่ขาวจากไข่เบอร์ 2 นะคะ 1 ฟองเอาแต่ไข่ขาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 40 กรัม หรือน้ำตาลทรายปั่นละเอียด พอตีไข่กับน้ำตาลจนขึ้นฟูได้ประมาณอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะใส่เนยสดชนิดเค็มละลายนะคะ อันนี้กุ้งเอาไปตากแดดเนาะ เพราะว่ามันร้อน 30 กรัมนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 45 กรัม คนให้เข้ากันเลยจ้ะ แล้วใส่งาที่เราคั่วพักไว้นะคะ คนให้เข้ากันแค่นั้นนะคะ แล้วเราจะเอาไปทำเป็นก้อนๆ แล้วก็กดให้แบนๆ แล้วเข้าอบได้เลยนะคะ ใช้เนยขาวทาถาดนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดถาดเนาะ เราจะเตรียมน้ำเปล่ามานะคะ เพื่อเอาช้อนไปชุบในน้ำนะ เวลาเอาไปกดขนมเนี่ย มันจะได้ไม่ติดช้อนเนาะ อบไฟประมาณ 170 องศานะคะ ประมาณ 15 นาทีจนกระทั่งเหลืองสวยนะคะ ดูเอาเพราะว่าไฟแต่ละบ้านไม่เท่ากัน เทคนิคคือเวลาขนมสุกแล้วให้รีบแซะออกจากถาดนะคะ ไม่งั้นมันขนมจะติดแตกหักเสียหายง่ายๆเลยนะ พอขนมอุ่นๆรีบเก็บใส่ภาชนะที่ปิดฝาสนิทนะคะ จะได้กรอบนานๆนะ